สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยค่ะ กับอ้อมเช่นเคยนะคะ วันนี้ที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไทยหรือว่าท่านอื่นนะคะ สามารถที่จะเข้ามาฟังคลิปของอ้อมได้เลยนะคะ ก็ ขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมนะคะ ก็ช่องทางการติดต่อของอ้อมก็จะมี ติดต่อหรือติดตามแล้วกันเนาะมีเช่นเคยนะคะ ก็ผ่านช่องทาง YouTube นะคะ YouTube Channel นะคะ ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ แล้วก็ ส่วนเรื่องแพ็กเกจการปรึกษาความรักเรื่องส่วนตัวนะคะ ของผู้ชายญี่ปุ่นก็เช่นเคยค่ะ สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะ ก็ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยเช่นเคยค่ะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะคะ ก็จะมีแอดมินนะคะ คอยที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็คำแนะนำให้นะคะ ก็ ในส่วนของเรื่องคลิปนี้เสื้ออ้อมสวยไหม เสื้อเมืองเหนือสวยไหมคะ อ่ะ โอเคเนาะคลิปนี้นะคะก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับถ้าเราอยากรู้ว่าผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยจริงใจกับเราไหมนะคะ อันนี้อ้อมคัดมาให้ทั้งหมด 5 สิ่งนะคะ เรียกว่าจะรู้ได้ยังไงว่า ผู้ชายญี่ปุ่นที่เราคุยด้วยอยู่ปัจจุบันเนี่ยเขาจริงใจกับเรามากขนาดไหน เขาคุยเล่นหรือว่าอยากคบกับคุณจริงในฐานะของ คู่รัก ที่กำลังจะเดินทางไปด้วยกันนะคะ ยังไงลองมาเปรียบเทียบฝั่งของอ้อมดูเนาะว่า สิ่งที่อ้อมพูดนะคะ กับเหตุการณ์จริงในปัจจุบันของคู่รักของคุณนั้นเนี่ย เป็นเหมือนกันไหม แล้วมีข้อไหนบ้างที่เรียกว่าเข้าเขาแล้วกันเนาะกับชีวิตคู่ของคุณบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือว่าผู้ชายญี่ปุ่นคนนั้น เขาจะต้อง เปิดเผยเรื่องส่วนตัวนะคะ ให้คุณได้ทราบเนาะการเปิดเผยเรื่องส่วนตัวเนี่ยคือไม่ใช่ว่าปุบปับแบบถามครั้งเดียวแล้วตอบทั้งหมดไม่ใช่นะคะสำหรับผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยจะค่อนข้างที่จะให้เวลาเขานิดนึงเนาะไม่ว่าจะเป็นเรียกว่าเรื่องครอบครัวนะคะ การทำงานเนาะแล้วก็ชีวิตประจำวันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เรียกว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวของเขาอะค่ะก็คือ เขาจะต้องค่อยๆเปิดเผยให้เราทราบนะคะ อันนี้คือถ้าใครเพิ่งคบได้แค่แบบไม่กี่วันไม่กี่เดือน แต่ว่าเอ๊ะฉันยังแบบไม่รู้ข้อมูลเขาเลย อย่าเพิ่งตกใจเนาะให้เวลาเขานิดนึง เพราะว่าผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟกับการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาค่อยๆเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวทีละข้อทีละข้อเนี่ยคือเขาจะต้องไว้ใจคุณให้ได้มากที่สุด เขาถึงจะยอมเปิดเผยให้ได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของคุณนะคะว่าคุณจะสามารถทำให้เขาอะไว้ใจได้มากขนาดไหนนะคะ อันนี้ต้องเป็นเคล็ดลับของแต่ละคนแล้วแหละเนาะ อันดับต่อมาข้อที่2นะคะก็คือ ผู้ชายญี่ปุ่นเขาจะต้องพยายามหาเวลาที่จะมาอยู่กับคุณเนาะไม่ว่าจะเป็นการเดทนะคะทานอาหารค่ำด้วยกันนะคะหรือแม้แต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์วีคเอนด์ที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานวันธรรมดาแล้วเนี่ยก็คืออาจจะต้องหาเวลามาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะไม่ว่าจะทำกับอาหารร่วมกันนะคะไปคาเฟ่ร่วมกันหรือแม้กระทั่งไปเที่ยวต่างจังหวัดร่วมกันอันนี้ผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะต้องพยายามหาเวลามาอยู่กับคุณมาเดทกับคุณให้ได้นะคะบางครั้งเนี่ยสัปดาห์ละ1ครั้งเนี่ยก็ยังดีเนาะแต่ว่าผู้หญิงไทยเราเนี่ยอย่าเพิ่งคาดหวังนะคือคาดหวังว่าเอ๊ะฉันจะต้องได้เจอคุณทุกวันฉันจะต้องได้ทานอาหารกับคุณทุกวันคุยกับคุณทุกคืนอันนี้สำหรับผู้ชายญี่ปุ่นแล้วอ่ะมองว่ามันมากเกินไปเนาะเพราะผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องงานมาเป็นอันดับแรกอยู่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย คือเรื่องงานมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเรื่องผู้หญิงหรือคู่คนรักเนี่ยจะมาเป็นอันดับรองอันดับสอง นั่นแหละคือถ้าเขาว่างเว้นจากการทำงานเขาก็จะมาหาคนรักของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะพยายามหาเวลามาอยู่กับคุณนะคะลองสำรวจคู่รักของตัวเองดูเนาะว่าเอ๊ะในช่วง7วันเนี่ยเขาจะมีเวลาให้เรามากน้อยขนาดไหนนะคะลองสำรวจดูเนาะอันดับถัดมาข้อที่3นะคะก็คือ ผู้ชายญี่ปุ่น เขาจะต้องแชร์ชีวิตประจำวันให้คุณได้ทราบนะคะก็คือส่วนใหญ่แล้วผู้ชายญี่ปุ่นถ้าเขาเรียกว่า รักสนใจหรือว่าชอบเป็นพิเศษกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่ว่าเขาจะ ทำอะไรในแต่ละวันนะคะเช่น ออกไปพบลูกค้า หรือทานอาหาร หรือไปอ่านหนังสือ เขาจะมีการแชร์อัปเดต ข้อมูลให้กับ คู่รักของตัวเองอยู่เสมอๆอยู่แล้วนะคะอย่างเรื่องการทำงานเนี่ยโอเคเขาอาจจะไม่ได้แชร์ในทันทีทันใดเวลาอยู่กับลูกค้าเพราะมันเป็นการเสียมารยาททางสังคมเนาะแต่ว่าเขาก็จะมีการเรียกว่าบอกล่วงหน้าก่อนเช่น ช่วงวันพรุ่งนี้หรืออีก2วัน3วันเนี่ย เขาจะมีพบกับลูกค้านะจะต้องมีไปประชุมกับลูกค้านะมีไปงานเลี้ยงกับลูกค้านะก็คือบอกให้เราทราบก่อนแจ้งให้เราทราบก่อนเราจะได้ไม่ต้องรอเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายที่มีนิสัยแบบนี้เนี่ยอ้อมค่อนข้างเชื่อมั่นนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่จริงใจในระดับหนึ่งเพราะว่าเขามีอะไรเขาบอกเขาแชร์นะคะเพราะผู้ชายญี่ปุ่นแล้วจริงๆเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่เขาจะต้องมาเปิดเผยข้อมูลพวกนี้ให้กับเราได้ดูก็ได้ถ้าเขาไม่จริงจังเนาะเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เกิดว่าเขาแชร์ขนาดนี้แล้วเนี่ยให้เราเชื่อใจเขาเถอะค่ะนะคะว่ายังไงเนี่ยเขาเริ่มที่จะจริงใจกับเราในระดับหนึ่งแล้วนะคะระดับถัดมาข้อที่4เนาะ ใครอยู่ในระดับนี้บ้าง ก็คือ ผู้ชายญี่ปุ่น จะพาเราไปแนะนำ เดี๋ยวแนะนำเราให้กับครอบครัวของเขาให้รู้จักค่ะ หรือพาเราไปแนะนำให้กับกลุ่มเพื่อนสนิทของเขาว่าเราอ่ะเป็นใคร เราเป็น girlfriend เขาไหมนะคะ ก็คืออันนี้คือจะเป็นการเรียกว่า อยากให้กลุ่มเพื่อนๆรู้ว่าโอเค อันนี้เป็นแฟนของเรานะ ตอนนี้เรากำลังคุยกับคนนี้เป็นคนพิเศษอยู่นะ อันนี้คือถ้าเกิดว่าใครยังไม่ถึงขั้นนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะยังไม่ต้องรีบเนาะก็คือว่า ให้เวลาเขาก่อนนะคะ เพราะว่า ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันก็บางทีการเดินไปมาหากันเดินไปมาไม่ใช่เดินทางไปมาหาสู่กัน มันอาจจะค่อนข้างที่จะแบบ ยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เนาะก็เลยอาจจะระงับข้อนี้ไว้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครได้มีโอกาสเนาะข้อนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ สามารถส่งซิกให้เราได้เลยว่า เขาจริงใจกับเรานะอะไรอย่างนี้นะคะ อันดับสุดท้ายเนาะ ก็คือเขาจะ take care แล้วก็ห่วงใยทุกๆความรู้สึกของเรานะคะ ไม่ว่าการห่วงใยเนี่ยจริงๆมันพ่วงมาจากทุกข้อที่อ้อมได้พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ คือ ไม่ว่าเขาจะทำงาน ไม่ว่าเขาจะ ไปทำธุระส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่เนาะการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวกับเขานะคะ หรือแม้กระทั่งการที่จะพยายามเรียกว่าหาเวลาว่างมาพบกับคุณเนี่ย อันนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เขาอยาก take care แล้วก็ห่วงใยความรู้สึกเราอยู่เสมอเนาะ ถ้าเกิดว่าอย่างข้อสุดท้ายถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ย คือมันก็ ข้อ 1 ถึงข้อที่ 4 มันก็จะลดหลั่นไปเลย คือแบบแทบที่จะไม่ค่อยมีเลยนะ เพราะว่าข้อสุดท้ายมันจะเกิดขึ้นได้ก็คือมันก็ต้องแบบมีข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เนาะนะคะ จริงๆมันเกี่ยวโยงกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ take care หรือว่ามาดูแลให้ถ้าเกิดว่าเป็นเวลาที่เขาสามารถมาหาเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากให้แบบทุกคนเนี่ยลองสำรวจหรือว่ามองหันไปมองคู่รักของตัวเองดูซิว่า ทุกวันนี้ที่คบกันอยู่เนี่ย เรามีข้อไหนบ้างเนาะที่แบบเข้าเขาแล้วก็ตรงกับ เรียกว่าชีวิตรักของเราปัจจุบันบ้างอะไรเงี้ยค่ะนะคะ มันจะได้แบบว่า มันสามารถทำให้เรา มีจิตใจที่มันกระชุ่มกระชวยได้ มีชีวิตชีวาขึ้นได้ แล้วให้เรารู้สึกว่ามั่นใจกับคนรักของเราด้วยว่า เอ๊ะ คุณอ้อมพูดแบบนี้แน่นอนเลย แบบเขาจะต้องจริงใจกับเรา แต่ว่า เอ๊ะ ทั้งหมด4ข้อ คุณอ้อมไม่เห็นมีใครแบบผู้ชายคนนี้ไม่มีเรียกว่าพฤติกรรมแบบนี้มาเลย อันนี้เราต้องพิจารณาแล้วค่ะ แล้วก็ต้องคอยสังเกตพฤติกรรมเขาให้ดีเนาะ ว่าเขาเข้ามาหาเราเนี่ยคือต้องการอะไร แล้วเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะ ยังไงก็รักได้ แต่ว่าก็ต้อง save ตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ ปัจจุบันนี้มันมีเรียกว่า ความรักที่เข้ามาหาเรามีหลาย ๆ รูปแบบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง protect ตัวเองไว้เหมือนกันเนาะนะคะ ยังไงก็คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องอ้อมรายการอ้อมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย